สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่อง Tarot Oracle นางฟ้าทิพย์มาดูดวงในช่วงนะคะ ดวงของคุณคุณมีสิทธิ์เลือกเองนะคะ ดวงรายวัน ดวงประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันด้วย ดวงการงานการเงินความรักสำหรับคนมีคู่สำหรับคนโสด สุขภาพโชคลาภเคล็ดลับสำเร็จความสำเร็จนะคะ แล้วก็เลขนำโชคนะคะ มาดูด้วย เดี๋ยวเราจะมาเลือกการ์ดกันนะคะ สุ่มการ์ดกันไพ่ The ดวง Today นะคะ และนิยมมูมามูกันช่วงท้ายด้วยนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวเรามาสุ่มเลือกการ์ดก่อน เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับแต่พลังงานดีๆ รับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ อันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องเอาไป ถ้าเพื่อนๆเลือกแล้ว แล้วไม่ดีต่อใจสามารถเลือกเป็นกองอื่นแทนได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพื่อนๆ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม มามูกันค่ะสำหรับกองที่หนึ่ง อุ้ย เอาใหม่นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะ เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลือกนะคะ สุ่มเลย ถ้าเพื่อนๆชอบกองที่หนึ่งก็เลือกกองที่หนึ่ง ถ้าชอบกองที่สองก็เลือกกองที่สองนะคะ หรือเพื่อนๆบอกว่าขอเลือกทั้งสามกองเลยได้ไหมได้นะคะ <laughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ มาดูกันด้วยกองที่หนึ่งก่อนนะคะ เริ่มกองที่หนึ่งก่อนเลย สำหรับกองที่หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆอะไรที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะนี่ โอ้โห โชคชะตาของคุณ การหมุนเวียน การเปลี่ยนแปลง เรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแน่นอน ดวงชะตาชีวิตของคุณเป็น Wheel of Fortune ขึ้นมาคือการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนแปลงในทุกเรื่องราวเลย การงาน การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนะคะ อาจมีเรื่องราวดีๆ อาจเจอโปรเจกต์ใหญ่ ได้งานใหม่ หรือเลื่อนขั้นเลื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เรื่องของการเงินก็อาจจะมีโอกาสนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสได้เงินจากแหล่งที่ใหม่ๆ หรือว่าได้เงินมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ เรื่องความรักของคนมีคู่นะคะ ความรักมันเริ่มลงตัวแล้วนะคะ มีแพลนในอนาคตร่วมกันด้วย บางสิ่งบางอย่างอาจชัดเจนขึ้น ขยับความสัมพันธ์มากขึ้น หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงเวลานี้นะคะ ในวันนี้นั่นเอง ส่วนความรักของคนโสดนะคะ อาจพบคนที่น่าสนใจ คนที่คุณแบบ อาจจะเป็นคนที่คุณแบบเล็งๆกันไว้ก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือว่ามีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ เนี่ยอาจจะพบคนที่น่าสนใจอย่างที่ไม่ได้ทันตั้งตัวอาจเจอใครสักคนปิ้งใครสักคนหนึ่งเวลานี้ถ้าเรื่องของสุขภาพนะคะหมั่นออกกำลังกายทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ทานอาหารให้ตรงเวลานะคะเพื่อนๆพักผ่อนให้นอนหลับ พักผ่อนดีกินอาหารดีมีประโยชน์สุขภาพก็ดีนะคะเพื่อน โชคลาภนะคะช่วงนี้ดวงดีมากเลยอาจมีเรื่องราวให้คุณได้อะไรใหม่ๆเรื่องราวที่จะตื่นเต้นเร้าใจได้อะไรเกี่ยวกับโชคลาภมาได้อย่าง ความน่าอัศจรรย์ใจที่จะได้มานะคะเพื่อนๆเคล็ดลับนะคะฤกษ์งามยามดีจะช่วยให้ส่งเสริมความสำเร็จนะคะนี่แหละเป็นช่วงโอกาสของฤกษ์งามงามยามดี <laughs> เลขนำโชคก็คือ อ่าศูนย์หนึ่งห้าเก้านะคะสำหรับเลขนำโชคนะคะศูนย์หนึ่งห้าเก้าสำหรับ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี่คือโชคชะตาของคุณนะคะในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วมาดูกันว่าไปมูตรงไหนแล้วจะยิ่งดีกว่าเดิมโอ้พระแม่ลักษมีนะคะ เป็นปางประทานพรทรัพย์นะนะคะเพื่อนๆเป็นปางประทานทรัพย์นะความร่ำรวยดูสิหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยสิ่งล้ำค่าความสวยความงามความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จในทุกเรื่องราวโอ้นะคะพลังงานค่อนข้างที่จะดีใครเลือกกองที่หนึ่งพิมพ์น้อมรับมาเลยนะคะ พิมพ์น้อมรับกดไลค์กดแชร์ขอให้สมหวังดังนี้นะคะเพื่อนๆมาทีนี้ เรามาเริ่มกองที่สองกันนะคะ โอ้ความรับผิดชอบภาระนะคะการแบกรับภาระบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะหนักหน่วงมากจนเกินไปสำหรับสิบคทานะคะสิบไม้เท้านะคะเพื่อนๆเรื่องของการงานบางคนอาจจะเริ่มไม่ไหวแล้วหนักอึ้งจนเกินไป งานโน้นงานนอกงานในงานหลานงานหลวงงานทุกงานเอาจนล้นมือเลยอ่ะงานล้นมือหรือว่าอาจจะแบกรับภาระเรื่องของการงานมากจนมากจนเกินไปนะคะอันไหนที่คอย ลดทอนลงก็ให้คนอื่นรับผิดชอบบ้างก็ได้ไม่งั้นคุณจะไม่ไหวเอานะคะเพื่อนๆสำหรับเรื่องของการเงินนะคะการแบกรับค่าใช้จ่ายที่เยอะจนเกินไปอาจมีรายจ่ายก้อนใหญ่ที่รอคุณอยู่หรือว่า หากรู้เท่าทันอันนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องจับจ่ายอันนี้ทดแทนอันนี้ได้ไหมอันไหนที่เว้นไว้ก่อนวันนี้คุณก็อาจจะต้องตั้งระมัดระวังไว้ก่อนนะคะอาจจะแบบมีเรื่องให้คุณต้องแบบอยากได้อยากอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้หรือว่าต้องรับผิดชอบหรืออาจจะต้องจับจ่ายอะไรเป็นเงินก้อนใหญ่ในช่วงเวลานี้ในวันนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับความรักของคนมีคู่นะคะ แบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนนะคะไม่งั้นกว่าจะเหนื่อยแต่เพียงคนเดียวถ้าเกิดใครที่อยู่ด้วยกันเป็นคู่แล้วไม่งั้นก็เออที่รักไปหน่อยคุณก็ทำหมดทุกอย่างอะไรแบบนี้นะก็ไม่ไหวนะคะจะได้ ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปถ้าคุณแบ่งเบาให้คนอื่นได้ได้ใช้ให้ให้แบ่งงานกันทำนะนะคะเป็นแบ่งหน้าที่แบ่งงานกันทำนะนะคะสำหรับเรื่องของความรักคนที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวแล้วส่วนคนโสดล่ะนะคะ บางคนอาจจะมัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานโอ้ยรับผิดชอบการงานมากมายไม่มีเวลามองใครเลยเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยนะคะโน่นนี่นั่นงานก็เยอะอันนี้ก็นะ <laughs> ต้องทำงานหาเงินตัวเป็นเกลียวอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้ มองใครหรือถ้าเกิดมองเล็งๆกันอยู่ก็อาจจะไม่มีเวลานะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะรับผิดชอบเรื่องของการงานมากจนเกินไปนะคะเรื่องของสุขภาพล่ะสุขภาพนะคะ ปัญหาของสุขภาพที่สะสมมานานอาจเริ่มอาการคุณอาจจะต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อนๆบางทีคุณอาจจะแบกรับ แบกหามหนักจนเกินไปในเรื่องของทางกายภาพอะแบกของหามของหนักยกของหนักหรืออะไรแบบนี้ระมัดระวังเรื่องของหลังหรืออะไรพวกนั้นร่วมด้วยนะคะส่วนโชคลาภนะคะโชคลาภไม่ค่อยเข้าข้างในช่วงเวลานี้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหมูจะเป็นอย่างไรมันทำบุญบ่อยๆตักบาตรก็ได้นะคะเพื่อนๆตักบาตรยามเช้าหรือเพลหรืออะไรก็ตามที่ที่สะดวกหรือว่าจะทำบุญสุนทานในเรื่องของการทำทานบารมียิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะเพื่อเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้กับดวงชะตาของคุณที่จะได้โชคลาภเข้ามานั่นเองนะคะส่วนเคล็ดลับนะคะ อย่าแบกรับทุกเรื่องไว้จนกระทั่งคุณเองนั่นแหละเดือดร้อนเองเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะเนี่ยนะคะบางทีแบบคนอื่นพนักงานเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามคนในครอบครัวอะไรก็ตามทีที่แบบโอ้นี่ทำไม่ได้ทำให้หน่อยโอ้ยงานงานประจำก็ต้องทำงานในบ้านก็ต้องเอาไหนจะงานลูกงานหลานงานนู้นญาติพี่น้องคนนี้คนนั้น <laughs> ก็จะแบกมาหมดทุกอย่างไม่ได้นะคะคุณจะเหนื่อยเอานะคะมันจะไม่ไหวมันจะล้มทั้งยืนน่ะนะคะเพื่อนๆเลขนำโชคล่ะนะคะ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะคะเลขนำโชคศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าไปมูแล้วคุณจะ เบาลงไหมนะคะ <laughs> สิ่งที่คุณแบกหนักเหลือเกินเนี่ยนะคะโอ้เบาเบานะคะมาเลยไอ้ไข่มาแล้วนะคะซื่อสัตย์รอคอยช่วยเหลือรักษาสัจจะไข่ก็รู้เราย่อมรู้กันดีอยู่แล้วว่ามาเพื่อปกป้องและมาเพื่อให้โชคลาภอย่าลืมนะมูไข่ด้วยนะคะเพื่อนๆการที่เราจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้จากการให้ก่อนแล้วเราค่อยเป็นผู้ที่ถูกรับผู้ให้ย่อมอยู่เหนือผู้รับอยู่ดีแหละนะคะเพื่อนๆโชคลาภลอยก็มาแล้วนี่นะคะ ส่วนกองที่สามค่ะมาดูกันเอาจริงๆชาวกองที่สองอ่ะที่มองดูว่าเป็นคนที่ เข้มแข็งมากเป็นคนที่อึดถึกทน <laughs> เนี่ยดีมากนะจริงๆพอเวลาเราผ่าน ในสิ่งที่เราแบกรับภาระแบกรับความผิดชอบมากมายหลายอย่างนี่แหละคือประสบการณ์ที่คุณแบบผู้ที่เก่งเท่านั้นที่จะยังคงอยู่ต่อไปได้เนี่ยนะคะนี่แหละนะคะ กองที่สามมาเริ่มกันเลยโอ้ <laughs> ฉลาดเกมโกงฉลาดแกมโกงแล้วนะทีนี้นะคะหลอกลวงไม่น่าไว้ใจ อย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายผิดศีลธรรมจริยธรรมนะคะพลังงานของเจ็ดดาบนะคะเพื่อนๆเรื่องของการงานนะคะ ต้องรอรอบ ต้องรอบคอบให้มากกว่าเดิม บางทีอาจจะแบบไม่ใส่ใจในรายละเอียดเรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามทีนะคะ แต่ว่าต้องรอบคอบเรื่องของการงานให้มาก ไม่ควรไว้ใจใครมากจนเกินไป อาจจะถูกขโมยโปรเจกต์งานอะไรต่อมีอะไรของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะหมายถึงตัวของคุณเองก็ได้ อาจจะไปทำเช่นนั้น หรืออยากหรืออาจจะเป็นภาวะของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ที่จะถูกกระทำ ที่คุณจะถูกกระทำโดย เรื่องของผลประโยชน์ที่จะถูกเขาขโมยไป โปรเจกต์งานเอ่ยอะไรแบบเนี้ย เรื่องของการเงินนะคะ เก็บเงินเก็บทองให้มิดชิดละไม่งั้นอาจจะถูกหลอกให้เสียทรัพย์ได้ อาจจะโดนตบทรัพย์ หรืออาจจะถูกเอ่อมิตรพวกมิตรน่ะนะ <laughs> มิตรเยอะในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ อาจจะเจอมิตรแท้ <laughs> นั่นแหละมาหลอกลวงไปนะงั้นนะ ถ้าเรื่องของความรักของคนมีคู่นะคะ ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ มีเรื่องราวให้ต้องปิดปิดบังบังซ่อนซ่อนเล่นเล่นกัน หรือทำตัวที่น่าสงสัยไม่น่าที่จะไว้ใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ เรื่องของคู่ของคุณเนี่ยนะ <laughs> หรือจะเป็นคุณเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ ช่วงนี้ก็เจอแต่คนทำตัวแปลกๆเนี่ยนะคะ ลับๆล่อๆลับๆล่อๆนู่นประตูมีให้ทางเดินเข้ามาไม่ยอมเข้าไปเข้าอะไรหลังบ้าน ไปเข้าอะไรทางหน้าต่าง <laughs> ทำนองนั้นแหละนะเพื่อน <laughs> ระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะ สุขภาพล่ะนะคะ อย่าประมาทกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะ มันอาจบานปลายได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนโชคลาภล่ะ อืม ได้ไม่คุ้มเสียเลย อย่าบกมุ่นจนมากจนเกินไป บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเผาดูก่อน แต่เดี๋ยวไปดูกันว่ามูแล้วจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรนะคะ เคล็ดลับนะคะ ต้องรู้จักพลิกแพลง บางครั้งอย่าซื่อจนเกินไป อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบ อย่าลืมนะคะ บางครั้งอ่ะคุณใจดีกับใครไม่ใช่ใครจะใจดีกับคุณ บางครั้งคุณซื่อสัตย์กับทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะซื่อสัตย์กับคุณนั่นเองนะคะ เรียนรู้กับโลก ใบนี้เอาไว้ให้มากมายนะคะเพื่อนๆ และจะไม่เสียใจกับสิ่งที่แบบมันจะเป็นไป มันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ธรรมดานั่นแหละ วันนี้เอา เดี๋ยวก็เดิน <laughs> โน่นนี่นั่นสักพัก เอาตอนเย็นมาก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ก็ธรรมดาของมนุษย์โลก ส่วนเลขนำโชคล่ะมี ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง เจ็ด แปด นะคะ เลขนำโชคของคุณนะคะ มา มาดูกันไปมูกันแล้วตรงไหนจะดีสำหรับคุณนะคะ พระอุปคุตนั่น พระอุปคุตใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรตอนเช้าเพลนก็ได้นะคะ ย่อมรู้ดีว่าพระอุปคุตน่ะ หนึ่งเดินทางทางน้ำก็ปลอดภัย ทำอะไรก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่ามาเพื่อปกป้องมาเพื่อรักษานะคะ และคุณจะไม่ได้อดอยากเลย ต่อให้คุณจะไม่ได้มีโชคลาภใหญ่อะไรก็ตามที แต่ว่า มีกินไม่หมดน่ะนะคะ เหลือกินเหลือใช้ ยิ่งคุณ ยิ่งคุณเป็นบุคคลที่สะสมบารมีหรือสร้างทานบารมีของคุณเนี่ยนะคะ การตักบาตรก็ดี การสร้างทานบารมี ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ นะคะ ยิ่งใครได้ ได้มีโอกาสได้ทำบุญกับ พระที่ออกแบบ นิโรธสมาบัตินะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ยิ่งแบบเป็นอานิสงส์ค่อนข้างที่จะสูงเอาแล้วดูอันกันเอาละกันนะคะเพื่อนๆใครที่เรือกองที่สามนะคะคุณจะมีกินไม่หมดละเหลือกินเหลือใช้แน่นอนยิ่งคุณเพียรที่จะสร้างกุศลในการให้ทานบารมีนะนะคะเหมือนหรือว่าตักบาตรทำบุญสุนทานของคุณเนี่ยนะคะยิ่งไม่อดเลยใครตื่นวันนี้นะตื่นให้ทันตอนเช้านะสำหรับกองที่สามตื่นแล้วใส่บาตรแล้วจะคล่องตัวนะคะไอ้ที่แทนที่จะโดนขโมยไปก็จะไม่โดนนะคะเพื่อนๆ <laughs> จะโดนก็แฮผลประโยชน์ไปก็จะไม่โดนนะคะก็จะถูกปกป้องเห็นไหมมาเพื่อปกป้องมาเพื่อรักษาอย่างไรอย่างไรก็ไม่เกิดสิ่งที่ไม่ดีนะคะโอเคนะคะทั้งหมดสามกองก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่หมอก็ต้อง ขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆทั้งสามกองเลยขอให้ทุกคนนะคะบางคนอาจจะเลือกทั้งสามกองเลยก็ได้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทั้งกองที่หนึ่ง สอง สามนะคะสมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพแข็งแรง สมหวังในรักแท้กันทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะมีความสุขรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่มาติดตามขอบคุณที่มารับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะสู้ๆนะแม่หมอกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนเลิฟๆนะคะบ๊ายบายค่ะ